สวัสดีครับ วันนี้ตัดท่อนพันธุ์อ้อยสุพรรณบุรีหนึ่งนะครับ อ้อยสุพรรณบุรีหนึ่ง อ้อยจากกรมวิชาการ เกษตรนะครับ ตัวล่าสุดนะครับ รหัสสายพันธุ์นะครับ ยู ที เจ สิบ ศูนย์ สาม นะครับ เป็นอ้อยคั้นน้ำที่ ผลผลิตดีนะครับลำไม่แตก นะ ผลผลิตทั้งปริมาณลำปริมาณน้ำหนักแล้วก็น้ำที่คั้นออกมาได้ เยอะนะครับ เยอะกว่าสุพรรณห้าสิบ แต่หนอนชอบ หน่อยยอดหน่อย แต่ถ้าใครสนใจนะเอาไปปลูก อยากจะทดลองก็โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง ห้า สอง หนึ่ง สี่ ห้า นะครับ วันนี้ตัด จำนวน หกร้อย ยี่สิบ ท่อนนะครับ มีสั่งมาสามเจ้านะครับ ก็จะใกล้จะหมดแล้วนะครับ ก็เหลือ ฤดูการตัดอ้อยก็จะเหลือแถวนี้สุดท้ายแล้ว แล้วก็จะ อีกประมาณ สามถึงหนึ่ง เดือนนะถึงจะพอได้เล็มตัดใน ในรอบถ้าถ้าแถวนี้หมด นะครับ สุพรรณเบอร์เดียวกันกับโทรศัพท์นะครับ เพิ่มเพื่อนด้วย เบอร์หก สาม หนึ่ง ห้า สอง หนึ่ง สี่ ห้า หรือจะโทรมาพูดคุยกันก่อนก็ได้นะครับ สุพรรณบุรีหนึ่งอ้อยคั้นน้ำ ตัวล่าสุดของกรมวิชาการนะครับ